พี่น้องครับ เกิดปัญหานี้แล้วครับผม ฝนสิตกครับ ฝนสิตก ที่นี่บ่เห็นดวงอาทิตย์ครับผม นี่ครับมันบ่เห็นดวงอาทิตย์ครับ ว่าง่ายๆคือเบิดป่านี่ครึ้มมันบ่เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นดวงอาทิตย์ทางบ่เห็นทิศนะครับ ตะเวนตกตะเวนออกผมบ่ฮู้เรื่องเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวภาวนาว่าพ้อคนมาหาเห็ดนำกันสิถามทางเขาครับ เดี๋ยวผมเช็ดจังซั่นเอาเนาะครับผม ต้องตั้งสติครับต้องใจเย็นๆครับผม เชื่อว่าสิพ้อคนที่มาหาเห็ดนำกันครับมันบ่มีดวงอาทิตย์ขึ้นครับพี่น้องฝนก็ยังมันสิตกนี่ครับพายุมันเข้า ตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านครับผมตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดียามมื้อเช้าครับวันนี้อยู่ อำเภอจักราชครับผมสนามบินหนองเต็งนี่ครับ โคราชนะครับผมโคราชบ้านเอง พาท่านผู้ชมมาเก็บเห็ดครับ ได้ข่าวว่าเห็ดมันดอกหลาย เจอกระติ๋วหูครับข้าวลือข้าวปลอม ข้าวแท้ มานำกัน 6-7 คนครับผม มีป้ามี พ่อใหญ่เอ้ยมีแม่ใหญ่มี หลายคนครับพูนไปก้อนหมู่แล้วคุณ พูนครับป้า ฝั่งนี้เป็นทางรถนะครับผมทางเข้าสนามบินนะครับ แต่หลายคลิปที่เคยพาท่านผู้ชมมาเก็บแล้วครับป้า เห็ดตะไคร้เหลืองเห็ด ออกหลายชนิดครับรอบนี้จะเป็นเห็ดตะไคร้กับเห็ดปวกนะครับเห็ดโคนครับผม ย่างบ่ทันเพิ่นดอกพุ่น เพิ่นไปก่อนแล้วครับ โอเคครับผม มาลุ้นนำกันครับผม ถ้าท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามนะครับ ตุ๊ต๊ะ พาลุยด้วยครับ ทั้ง YouTube และก็เพจนะครับผม ชื่อเดียวกันนะครับ ตุ๊ต๊ะ พาลุย ครับผม แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะครับ ผมจะเข้าไปติดตามไปตอบทุกคอมเมนต์เลยครับผม ทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมต้องเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์ครับผม ไปครับ ลุยกัน นี่ เฮ้ย พี่น้อง โอ้ ทันขาดคำเลยครับพี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดตะไคร้ครับ นี่ครับ แหม ลืมบอกไปอีกอย่างนะครับ มื้อนี้ผมมาผู้เดียว แม่ผมบ่มา ปกติผมสิมากับแม่นี่จะเป็นคนเก็บครับ ผมจะเป็นคนถ่ายให้ มื้อนี้โชว์เดี่ยวครับ กะสิ โอ้ยเนาะ กะสิลำบากแน่ครับ บ่เป็นหยัง เพื่อพี่น้อง จัดไป นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับผม นี่ครับ เห็ดตะไคร้ครับผม อุ้ย กำลังพอเลย กำลังโผล่ดินเลยครับ นี่ เดี๋ยว ลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง เมื่อวานคนแถวบ้านเพิ่นมาเก็บครับ แล้วเพิ่นก็ลงเพจให้เบิ่ง หลายคัก ตึงเห็ดปวกเห็ดตะไคร้ครับผม มื้อนี้ก็เลยต้องมาครับผม นี่ครับพี่น้อง พี่น้อง หัวตะขึ้น จีเห็ดตะไคร้ครับ ชึบ พอดีแม่ผมมันมีงานครับ เพิ่นก็เลยมาบ่ได้ ผมก็เลยต้องโซเดียว นี่ครับ จีเห็ดตะไคร้ล้วนๆ เลยครับเนี่ย ชึบ นี่ครับผม น้อยๆ นี่ครับ กำลังซอด กำลังซอด ชึบ นี่ครับพี่น้อง แหม สองดอก สองดอก เห็ดตะไคร้กำลังเป็นจีเลยครับผม อันนี้เห็ดตะไคร้แหล่ครับ นี่ ที่ผมเก็บอยู่นี่เป็นเห็ดตะไคร้แหล่ มันจะต่างกันครับ เห็ดตะไคร้เหลืองกับสี ความหอมสู้เห็ดตะไคร้แหล่บ่ได้ครับ แล้วก็มื้อนี้คนบ่ค่อยเข้าป่าครับ บ่ค่อยเห็นคนหลาย ก็สิเป็นโอกาสดี เราบ่ต้องฟ้าวหลาย เห็ดตะไคร้กำลังออกครับพี่น้อง พ้อแต่แบบนี้ครับ นี่ครับ มันบ่ทันบานเลยครับผม เจอแต่ดอกแบบอยู่ใต้ดิน เห็ดไข่แหล่ครับ ดอกนี้ครับพี่น้อง เห็ดปวกใหญ่ครับ มีหมู่บ่เนี่ย มีดอกเดียวแล้ว เพราะว่าฮากมันลึกเลยครับ เห็ดปวกแล้วเนี่ย แม่ลาวก็บ่มานำครับ ลาวมีธุระ อู้ ลึกจ้ะ ไม่มีผู้ใดเอาเห็ดให้ต้องเก็บเองเอาเองท่าเองเหรอครับ หอดไปหอดไป เอา ขาบักยังไงครับ นี่ครับเป็นตะไคร่เหลืองครับพี่น้อง สีมันสีเหลืองสีเลยครับ มีหมูบโน กำลังงาม ปกติจะเป็นหมูเลยได้อครับเห็ดอันนี้ ดอกยังไงได้ครับพี่น้อง บอกตามแล้วครับเนี่ย สองดอกครับผม นี่ นี่ครับ ดอกนี้กำลังตุ่มๆเลยครับเนี่ย บาง อาจจะเอิ้นบ่คือกันเนาะครับปวกตาบปวกใหญ่ แต่พวกนี้หางยาวครับ บ่ถูกซ้ำ โอ้ มึงเนี่ยตัดเห็ด ตัดตึกหางมันครับ ตะไคร่เหลืองครับ สอนกันเลยนี่ หนึ่งดอก สองดอก มีอีกบ่มีอีกบ่ อ้าว มีจีครับ พี่น้องครับ เกิดปัญหาใหญ่แล้วครับผม ฝนสิตกครับ ฝนสิตก ที่นี่บ่เห็นดวงอาทิตย์ครับผม นี่ครับ มันบ่เห็นดวงอาทิตย์ครับ ว่าง่ายๆ คือเบิดป่านี่ครึ้ม มันบ่เห็นดวงอาทิตย์ขึ้น ดวงอาทิตย์ทางบ่เห็นทิศนะครับ ตะเว็นตกตะเว็นออก ผมบ่ฮู้เรื่องเลยครับตอนนี้ เพราะว่าปกติเข้าป่านี่ ผมสิเบิ่งดวงอาทิตย์เนาะครับผม คือย่างหาเห็ดได้ทั่วป่าแหละครับ แต่เบิ่ง เวลานั้นเฮาเบิ่งดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ เวลาเฮาเข้ามาดวงอาทิตย์คันอยู่ทางตะเว็นออก เฮาก็ย่างเป็นทางเข้ามาครับ แต่ยามกลับเฮาหันหลังให้ดวงอาทิตย์ แล้วเฮาก็ย่างออกไป แต่ตอนนี้บ่ฮู้เรื่องเลยครับเนี่ย บ่ฮู้เรื่องเลยครับ ทางใดตกทางใดออก จั่งใดล่ะบาดนี้ เดี๋ยวภาวนาว่าพ้อคนมาหาเห็ดนำกันสิถามทางเขาครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดจั่งซั้นเอาเนาะครับผม ต้องตั้งสติครับ ต้องใจเย็นๆ ครับผม เชื่อว่าสิพ้อคนที่มาหาเห็ดนำกันครับ มันบ่มีดวงอาทิตย์ขึ้นครับพี่น้อง ฝนคือยังมันสิตกนี่ครับ พายุมันเข้า นี่ครับ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนหมดเลยครับ มันบ่เห็นดวงอาทิตย์ครับผม ต้องมีสติแหละครับผมตอนนี้ คือกันเบิดโลดครับป่า ก็จะหาเห็ดไปเรื่อยๆ ครับ เพราะว่ามันตอนเช้าอยู่ครับ มันบ่ค่ำ มันบ่น่ากลัวครับ แต่ว่าบ่น่ากลัวคือยามค่ำเนาะครับผม จะค่อยหาไปครับ รอดตายแล้วพี่น้อง ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ นี่ครับ นี่คือทางตะเวนตก ทางตะเวนออกแน่นอนครับผมนี่ คันดวงอาทิตย์ขึ้นทางนี้ครับ ปึ๊บ อันนี้คือทางหลังผมครับ ผมจะหันหน้ามาทางพี้ ดวงอาทิตย์ขึ้นบ่มีหลงครับบัดนี้ สบายใจได้ หันหลังให้ดวงอาทิตย์แล้วครับ ไปทางหน้าอย่างเดียว มองหันละมืดตึ๊บ พอผมเข้าป่าทุกรอบผมต้องเบิ่งดวงอาทิตย์นะครับ ทั้งขึ้นทั้งหลังทั้งหน้า นี่หันหลังให้เลยครับ หาเห็ดต่อพี่น้อง สบายใจ สบายใจ หาเห็ดต่อได้เลยครับผม ตะไคร้เหลืองครับ ปกติสิออกเป็นหมู่เลยนะครับนี่ ดอกมันบานนี่เต็มเลยครับ เจ็ดแปดดอกแล้วครับอย่างน้อย อันนี้ส่วนมากจะเห็นแต่ดอกเดียวครับ มันจะเหลืองๆ เห็ดตะไคร้เหลือง นี่ครับ กำลังขึ้นน้อยๆ นี่ บ่เห็นมีหมู่เลย อันนี้น่าจะเป็นเห็ดตะไคร้แหล่ครับ หอมเตะดังอีหลี ไปครับ หาไปเรื่อยๆ พี้ครับ เบิ่งดอกน้อยๆ นี่ครับ เพิ่งเริ่มออกครับ นี่ครับ เห็ดพวกนี้มันตะไคร้เหลืองครับผม มื้ออื่นน่าสิออกเพียบแล้วครับนี่ เห็ดปวกครับ เห็ดปวกใหญ่ครับผม เฮ้ย ดึงขึ้นง่ายอยู่ดอกนี่ เห็ดหลวมๆ ขายาวเป็นเสาไฟฟ้า ไปแล้วครับพี่น้อง ขายาวโคตรโลด เห็ดปวกครับ ดอกนี้ครับพี่น้อง บ่มีหมู่เลยวะ ไปหาหมู่ครับ ตะไคร้เหลืองครับ ตะไคร้เหลือง บานเต็มที่เลยครับ ฝนตกครับพี่น้อง หาหม่องหลบฝนนะครับ พอ โอ้ มาพ้อศาลพระภูมิพอดีครับ ลูกหลานหลบฝนนี่เด้อ ญี่ปุ่นบ่หลบฝนเตี้ย พาลูกหลานหลบฝนนี่นะครับ นี่เป็นศาลพระภูมิกลางป่าเห็ดครับ กิโล 4 ขออนุญาตถ่ายเด้อครับเด้อ ลูกหลานมาหากินบ่ได้มารบกวนดอกครับ ขอให้ลูกหลานหาเห็ดมันหมานเด้อครับเด้อ รบกวนกันครับ ตะไคร้ครับพี่น้อง กำลังเป็นจีเลยครับ นี่ครับสองดอก ตะไคร้ ตะไคร้ครับพี่น้อง สองดอก มีหมู่บ่ หนอนนี่กินเบิดแล้วครับเนี่ย โอ้ พี่ครับ อีกดอกหนึ่งอะ แม่ หาหมู่ครับ หาหมู่ นี่ครับดอกหนึ่งอะ เข้าท่า เข้าท่า เห็ดไข่เหลืองครับ เห็ดตะไคร้เหลือง นี่ครับดอกหนึ่ง เกือบเหยียบเลยนี่ แหม ซ้อนกันเลยสองดอก เกือบเหยียบครับ เกือบเหยียบ ตะไคร้เหลืองถ้าเกิดช่วงมันออกหลายๆมันสิออกเป็นหมู่เลยครับ นี่ก็แม่น เน่าไปนี่พี่น้อง โอ้ เป็นราหมดเลยครับ เน่าหมดเลย แค่สามดอกสี่ดอกเลยครับ ฝนมันตกดูครับผม หาหมู่ หาหมู่ สามสี่ดอกแล้วครับ โอ้ พี้ดอก ไอ้ยา นี่ครับพี่น้อง นี่อีกดอกนึงครับ นี่ดอกน้อย เน่าแล้ว เอาดอกนี้ก็ได้กัน นี่ก็บานเต็มที่แล้วครับนี่ ตะไคร้ครับพี่น้อง นี่ตะไคร้แหล่ครับ ตะไคร้นาแหล่ ตะไคร้เหลืองครับพี่น้อง ขาบ่ยังยาวเลย น้องนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม มีแต่ดอกบานๆ ครับผม บานคักบานแน่ บานเบิดเลย เห็ดไข่เหลืองครับผม นี่อีกสองดอก เห็ดตะไคร้เหลือง อันนี้โอเคอยู่ครับนี่ บาน แต่ว่าก็บ่บานคัก หมู่เพิ่นก็ถ่าอยู่รถ นี่ครับ เริ่มได้หลายแล้วเด้อบัดนี้ ได้หลายต่อสิกลับบ้าน เป็นน้ำพี่ดอกหนึ่งขาวๆ นี่ คือ มือที่มีขึ้นอีกเด้อนี่ ไปครับ สิพาโง่ไปหารถแล้ว พอได้กินแล้วครับผมนี่ พอจะดอกบานๆแล้วครับ เตรียมตาเลี้ยวนี่ครับผม <laughs> ส่วนมากเห็ดตะไคร้เหลืองครับผม มูกันไปถ่ายรถเบิร์ดแล้ว ไปแล้วพูนผุนขาเทิงรถพูนหมานปะครับ มาครบไปครับผม
มันมีหลงจนอ่ะยาย ยายไอ้หนูไปเอา
จะเบิ่งผลงานของป้าไว้กันครับ
แม่
เฮ้ย
เบิ่งแม่งอันนั้นติดอันนั้น มันก็ได้ดอกงามแต่ละ
บ่งามว่ะนาย มึงนายเขาไปเอาเห็ดไม้งามงาม
เอาอีก แปลทั้งไหน
เป็นของยายแก้ว อันนี้ของผู้ใดเนี่ย
เออของไง
ของไง
เอ
แม่มันบ่ได้
อ
งามบ่จัดฉากก่อน
หุ่นล่ะในหุ่นล่ะ ตอบแทน
นี่เวียนกับหมาน
เออ
ยายแก้วกับหมานโอ้ได้กินทุกคนอยู่
แมน
ของยายจิตเด้
ว่าอยากมาแก้ว
มีกินเต็มตาก็มือ
อันนี้เต็มตา คุณน่ะ
ไป
เห็นเสียมข่อยอยู่นี่บ่ยาย
หมานหมานหมาน
ได้อยู่บ่นางดอกนานะ
เออนั่นล่ะ
รออีกสองคนเตี้ย
เออ
ยังขาดอีกสองคนครับผมเราสิไปลัดเราอยู่ทางพุ่นครับแล้วคลิปนี้ก็สิพอสำนี้แหละครับ ขอกลับบ้านครับฝนสิตก จะพูดหมานสวัสดีครับ
มันอยู่ทางไหนที่ได้ไปรัดเอา